วันนี้นะคะคณะลีดเดอร์สีม่วงนะคะ สวยงามน่ารักมากนะคะคุณเลิศ
ครับ วันนี้ผู้ปกครองของแต่ละท่านผู้ปกครองที่เป็นเชียร์บุตรหลานของท่านของแต่ละสีนะครับ มีส่วนร่วมในการลงคะแนนนะครับ ที่คณะกรรมการเราแจกให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของขบวนพาเหรดและก็กองเชียร์ของแต่ละสีที่โชว์ต่อหน้าท่านประธานนะครับ ผู้ปกครองของท่านมีส่วนร่วมในการลงคะแนนนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมีนะคะเชียร์ลีดเดอร์นะคะแชมป์ของเชียร์ลีดเดอร์นะคะแล้วก็แชมป์ขบวนพาเหรดนะคะซึ่งในครั้งนี้นะคะท่านผู้ปกครองนะคะมีส่วนร่วมในการให้คะแนนนะคะเดี๋ยวคุณครูของเรานะคะจะแจกนะคะใบลงคะแนนนะคะให้ท่านผู้ปกครองนะคะช่วยโหวตนะคะว่าสีใดนะคะถูกใจท่านนะคะสีใดได้เป็นแชมป์นะคะ วันนี้นะคะคณะลีดเดอร์สีม่วงของเรานะคะเตรียมพร้อมแล้วนะคะ ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะเป็นกำลังใจให้กับลีดเดอร์สีม่วงด้วยค่ะ
เอาละครับลีดเดอร์สีม่วงลงสู่สนามแล้วนะครับ